เอาอีกแล้วครับแมนยูนะฮะนำ 2-0 อย่างดีนะครับสุดท้ายจบเกม 2-2 นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเกมนี้นะครับครึ่งแรกเนี่ยโคตรดีเลยครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหหนังคนละม้วนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับแมนยูเป็นแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิด เด เกอาคู่เซนเตอร์วันนี้นะครับใช้เป็นลินเดเลิฟแล้วก็ลุคชอนะครับเรียกว่าติดใจลุคชอครับยืนเซนเตอร์เหมือนเดิมแบ็กซ้ายเป็นดิโอโกดาโลนะครับแบ็กขวาเป็นอารอนวานบิซาก้านะครับแดนกลางนะครับมีคริสเตนเอริกเซนคาเซมิโร่บรูโน่แฟร์นันเดสนะครับแดนหน้าวันนี้นะครับมีจารอนซานโชมาคารัตฟอร์ดเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็แอนโทนีนะครับเริ่มเกมมาครึ่งแรกนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นฝั่งของแมนยูนะขึงเกมได้อย่างชัดเจนนะครับเข้าบุกสเปอร์อย่างต่อเนื่องเลยนะครับจนสุดท้ายนะครับมาได้ประตูขึ้นนำได้สำเร็จนะครับในนาทีที่7นะครับจากจารอนซานโชยิงเข้าไปลูกนี้นะโอ้โหบอกเลยโคตรสวยนะครับแอสซิสต์โดยมาคารัตฟอร์ด1ลูกไม่พอครับก่อนจะจบครึ่งแรกครับมาคารัตฟอร์ดครับจัดเพิ่มอีก1ประตูเป็น 2-0 นะครับในนาทีที่44นะครับลูกนี้แอสซิสต์โดยบรูโน่เฟร์นันเดสจบครึ่งแรกไป 2-0 แมนยูนำนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าครึ่งแรกเนี่ยใครๆก็บอกว่าแมนยูน่าจะเก็บ win แล้วนะครับแต่พอมาครึ่งหลังนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าหนังคนละม้วนเลยนะครับแมนยูเริ่มต้นครึ่งหลังด้วยความเฉื่อยช้านะครับเล่นบอลแบบดูเอื่อยๆนะครับสุดท้ายเจอสเปอร์ตีไข่แตกสำเร็จเป็น 1-2 นะครับจากแปรโดปอโร่นะครับซัดเข้าไปลูกนี้โอ้โหบอกเลยโคตรสวยครับยิงแบบไซก้อยเข้าไปเลยนะครับเป็น 2-1 โหเรียกว่าพอโดน 2-1 ครับเทนฮากแบบรีบแก้เกมเลยนะครับเรียกว่าพยายามจะปิดเกมให้ได้นะครับก่อนที่จะโดนตีเสมอนะครับเอาจารอนซานโชออกนะครับเอามาร์คซิยาวลงมาแล้วก็เอาอิลิเซนออกนะครับเอาเฟสลงมานะครับโอ้โหยังไม่พอนะครับเอาแอรอนวานบิซาก้าออกแล้วก็เอาไทเรลมาเลเซียลงมาสุดท้ายก็เลยเอาแอนโทนีออกแล้วก็เอาวาลเวคอนลงมาแทนดันแรดฟอร์ดมาเล่นปีกนะครับทางฝั่งสเปอร์แก้เกมเหมือนกันนะครับเรียกว่าพยายามจะตีเสมอให้ได้นะครับจนสุดท้ายสเปอร์ตีเสมอสำเร็จนะครับในทีที่ 79 เป็น 2-2 นะครับลูกนี้จากซอนฮงมินยิงเข้าไปนะครับแอสซิสต์โดยแฮร์รี่เคนนะครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกเลยว่ากองหลังแมนยูนะครับรั่วสุดๆเลยนะครับโดยเฉพาะมาเลเซียนะครับเรียกว่าลงมาแทนวานบิซาก้าเนี่ยลงมาเป็นบ่อน้ำมันเลยนะครับสุดท้ายเจอสเปอร์นะครับตีเสมอสำเร็จเป็น 2-2 สุดท้ายก็จบเกมนะครับแบ่งกันไปคนละ1แต้มนะครับทำให้ตอนนี้นะครับแมนยูเก็บเพิ่มมาเป็น 60 คะแนนอยู่อันดับ 4 ของตารางส่วนสเปอร์นะครับอยู่อันดับที่5นะครับตามจี้แมนยูติดๆเลยเก็บเพิ่มมาเป็น 54 คะแนนแต่ฝั่งทางของแมนยูเนี่ยแข่งน้อยกว่า 2 นัดนะครับโอ้โหเรียกว่าช่วงโค้งท้ายของพรีเมียร์ลีกเนี่ยทั้งลุ้นแชมป์ก็ลุ้น top four เนี่ยโอ้โหดูเดือดจริงๆเลยนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วแมนยูจะรักษา top four ไว้ได้หรือเปล่านัดต่อไปที่เหลือเนี่ยพยายามห้ามสะดุดอีกนะครับพยายามเก็บ3แต้มให้ได้สำหรับแมนยูนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอ้โหนัดที่เหลือในแมนยูต้องเข้มข้นกว่านี้นะครับขอพูดถึงฟอร์มโดยรวมหน่อยละกันนะครับอย่างที่บอกนะครับครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหแมนยูเรียกว่าเหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับขึงเกมบุกแบบโหดเลยนะครับแต่พอมาครึ่งหลังนะครับจากหน้ามือเนี่ยเป็นหลังตีนเลยนะครับเล่นแบบคนละเรื่องเลยนะครับจาดอนซานโชจากครึ่งแรกโหดเนี่ยพอมาครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหฟอร์ม drop ฟอร์มหายไปเลยคาเซมิโร่ก็เหมือนกันนะครับนัดนี้ดูผิดฟอร์มมาเยอะเลยนะครับจ่ายเสียจ่ายพลาดบ่อยเหมือนกันจังหวะตัดเกมก็ไม่ค่อยเด็ดขาดนะครับอาจจะเพราะว่าพี่แกเพิ่งพ้นโทษแบนมาหรือเปล่านัดนี้เลยเล่นแบบเก่งๆส่วนตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมานะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่านัดนี้เทนฮากนะครับแก้เกมผิดพลาดมหันต์เลยนะครับ ส่งเฟสลงมาแทนเอริกเซนนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเฟสนะครับจ่ายบอลเสียหนักเลยตัดเกมไม่ค่อยได้นะครับสุดท้ายทำให้แดนกลางเราเนี่ยโอ้โห drop ลงไปเลยนะครับพอเฟสลงมานะครับและอีกหนึ่งคนนะครับไทเรลมาเลเซียนะครับโอ้โหเรียกว่าตัวเปลี่ยนเกมเลยลงมาแทนอารอนวานบิสซาก้าเนี่ยต้องบอกเลยว่านัดนี้อารอนวานบิสซาก้าเล่นดีเลยนะครับจังหวะตัดเกมเนี่ยโอ้โหเด็ดขาดเลยอาจจะเพราะว่าเทนฮากอยากจะพักตัวหลักด้วยนะครับเลยเอาไทเรลมาเลเซียลงมาสุดท้ายก็เจอสเปอร์เจาะฝั่งมาเลเซียแล้วก็เรียบร้อยตีเสมอเป็น 2-2 แล้วก็อีกคนนะครับอย่างบาวเวกฮอตนะครับผมนี่ลืมไปแล้วนะครับว่าพี่แกเนี่ยเป็นกองหน้านะครับโอ้โหลงมาเนี่ยเรียกว่าหวังพึ่งพาประตูอะไรพี่แกไม่ค่อยได้เลยนะครับสำหรับวาเวกฮอตนะครับฟอร์มโดยรวมนะครับนับเฉพาะครึ่งแรกนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเล่นดีเลยนะครับแต่ถ้ารวมครึ่งหลังเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าสุดตีนนะครับฟอร์มต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากในช่วงครึ่งหลังนะครับนักเตะดูแบบเอื่อยเฉื่อยนะครับนำอยู่ 2-0 อย่างดีอย่างดีนะครับไอเราก็พร้อมแบบโอ้นอนหลับฝันดีแล้วนะครับสุดท้ายจบเกม 2-2 นะครับปิดเกมกันไม่ได้นะครับเทนฮากก็แก้เกมพลาดนะครับโอ้โหเรียกว่านัดเซบีย่าเนี่ยลอยเข้ามาในหัวเลยนะครับต้องรอดูครับว่าสุดท้ายแล้วนัดที่เหลือในแมนยูสามารถเก็บใช้ได้หรือเปล่านะครับโอ้โหก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วแมนยูจะติด top four หรือเปล่าฤดูกาลนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ